มือใหม่ฟังทางนี้
บอกได้เลยว่าคอนเทนต์กลางเกมนะครับในส่วนของหอนภาจะมีหอแยกออกเป็น 5 ธาตุด้วยกันนะครับหนึ่งในนั้นคือธาตุอัคคีก็คือธาตุไฟนั่นเอง ซึ่งเป็นคอนเทนต์กลางเกมที่เราจะต้องใช้ตัวละครเข้าสู้นะครับหรือตัวละครที่มันหลากหลายเพื่อที่จะผ่านในชั้น 1-50 นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูแนวทางการผ่านหอคอยอัคคีที่ซิกมาเคยผ่านมาแล้วแล้วกันนะครับว่าซิกมาจะแนะนำตัวอะไรบ้าง มีตั้งแต่ 3 ดาวยัน 5 ดาวเลยนะครับผม
บริการเติมเงินเกม PowerPay เติมเกมถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัย น่าเชื่อถือ เปิดบริการมานานกว่า 5 ปี ดูช แนลของ zixmaone จะเติมเยอะเติมน้อย ตัวละครก็เก่งแบบ 100%คิดถึงเรื่องเติมเกม คิดถึง PowerPay ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม SummonersWarChronicles อยู่กับผม zixmaone ครับผม แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงแนวทางการไต่หอนภาที่เป็นหอคอยอัคคีนั่นเอง มีทั้งหมด 50 ชั้นนะครับ ในส่วนของหอคอยตัวนี้เนี่ยหอคอยนภาเข้ามาที่อัคคีตรงนี้นะฮะ ซึ่งหอคอยอัคคีเนี่ยนะครับบอกเลยว่ามันมีความอึดอัดอยู่ก็คือ หอคอยไฟเราจะต้องใช้ summon ที่เป็นธาตุไฟทั้งหมด 3 ตัวเข้าทีม และวันนี้เราจะมาแนะนำ summon ตัวนั้น มาดูไอเดียหอคอยนี้ก่อนนะฮะ ไอเดียในการไต่หอคอยเนี้ยนะครับก็คือการมีตำแหน่ง summon ที่ครบครันนั่นเอง หรือการปั้น summon หลายตัวเพื่อใช้ในบางชั้นนั่นเองครับผม และ summon ตัวแรกนะครับที่เราจะแนะนำในตำแหน่งแท้งยั่วยุนะครับ ต้องมียั่วยุนะครับ อันนี้ย้ำนะแท้งต้องมียั่วยุเพื่อที่จะรวบนั่นเองก็คือเออร์ซ่านั่นเอง พัฒนามาจากหมีนักรบนะครับ เป็นร่าง Awake อัพ skill ให้เต็มเลยนะ 3 ดาว คอนเทนต์นี้ค่อนข้างเป็นกลางเกมและเพื่อนๆจะต้องมีทรัพยากร ถ้ายังไม่มีอย่าเพิ่งมาแตะคอนเทนต์นี้นะ ก็คือประมาณนี้นะครับ skill ของเขาไฮไลท์ก็คือ skill รอเนี่ยเขาจะทำการรวบหรือยั่วยุนั่นเอง ในขั้นที่สูงสุดก็คือ 14 วินาทีนะครับ ก็ทำให้ monster รายล้อมเรานะครับมาตี summon เราตัวนี้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นแท้งที่เอาง่ายๆเลยนะที่เป็น 3 ดาวที่อยากแนะนำให้นะครับ เพราะว่ามันปั้นง่ายมากแล้วก็ใช้งานได้ดีมากด้วยครับ ส่วนตัวผมเนี่ย Awake 10 เลยนะปลุก Awake 10 แล้วก็ทำ skill ให้เต็มนะครับผมแล้วก็อัพเลเวลให้เต็ม 70 ใส่ rune tank ที่เกี่ยวกับเลือดทั้งหมดเลยนะครับ ย้ำนะครับเลือดทั้งหมดเลยยิ่งเลือดเยอะยิ่งดีครับณตอนนี้เรากำลังจะพูดถึงคีน่าอยู่นะครับว่าใช้ตัวละครอะไรบ้างนะครับ ในตำแหน่งที่ 2 ของคีน่านะครับแน่นอนฮะว่าเป็นตัว damage ใช่ไหมตัว damage ของคีน่าที่เราเลือกมาก็คือนี่ครับเซกเมตนะครับหรือว่าเป็นจินไฟที่เราเรียกนั่นเองนะครับจินตลาไฟหรือว่าราชินีทะเลทรายไฟนะครับร่าง Awake เรียบร้อยแล้ว คาดว่าเพื่อนๆน่าจะมีตัวละครตัวนี้นะ เพราะว่ายิ่งตอนนี้ณปัจจุบันที่อัดคลิปนะ ยังมีกิจกรรมเกี่ยวกับจินน้ำด้วยในการเอาเศษจินน้ำไปอัพจินไฟและตู้จินไฟเนี่ยสายฟรีก็ทำได้ หมายถึงการันตีให้ครบ 200 แล้วก็ได้จินไฟมาอย่างน้อย 1 ตัวนะครับณวันนี้เดี๋ยวที่สาธิตเนี่ยก็คือเอาจินไฟเนี่ยมาเล่นให้ดูนะครับแต่จินไฟของซิกมาเนี่ยเป็นจินไฟที่ skill เต็มแล้วแต่ไม่เต็มก็สามารถเล่นได้แหละนะครับผมอ่ะในส่วนของจินไฟตัวนี้เราจะใช้ความสามารถของเขา อันดับแรกต้นๆเลยนะก็คือ skill นี้นะฮะสามารถใช้ Fairy แทนได้นะบอกไว้ก่อน skill ตรงเนี้ย Fairy แทนได้นะครับ Fairy 3ดาวก็คือเป็น skill ที่เราจะโปรยในส่วนของคล้ายๆแบบฝนไฟอะครับลงมานะครับจะทำการใบ้8วินาที ซึ่งใบ้เนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญคือเขามี damage เป็น AOE วงกว้างแล้วก็รุนแรงนะครับจะเน้นตรงนี้ซึ่ง Fairy เราก็ทำได้เหมือนกันอาจจะเบากว่านะครับและ skill ที่2นะครับในไอเดียของการไต่หอต้องมีการขโมย buff ด้วยหรือการลบ buff นั่นเอง ซึ่งจินตอบโจทย์ตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องใช้การขโมย buff หรือลบ buff ของจินบ่อยมากนะครับในส่วนของด่านที่เป็นปัญหาในธาตุไฟ แต่เดี๋ยวเราค่อยไปสาธิตให้ดูนะครับว่าด่านไหนเป็นปัญหาบ้างอ่ะอันนี้ก็เป็นขโมยเอฟเฟกนั่นเองนะครับเอฟเฟกพวกอมตะทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยนะในตำแหน่งสุดท้ายครับสำหรับทีมของเคียน่านะครับก็แนะนำในส่วนของคอรีนนะครับหรือว่าฮาปุมืดนั่นเองนะครับนี่ร่างที่เป็นร่างที่ยังไม่ได้ awake ก็คือฮาปุนะครับทำไมถึงต้องใช้ตัวนี้ล่ะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับมีในส่วนของ skill ที่เป็นการฟื้นฟูไม่ได้นั่นเองติดทีมไว้นะครับไม่ต้องมีตัว support เลยอันนี้เราพูดถึงคีน่าเพราะว่าคีน่าเป็นตัว support สามารถ heal ได้อยู่แล้วนะครับ heal ให้ summon เราได้อยู่แล้วสบายๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราเอามาติดซึ่งเขาเป็นแท้งนะแต่ว่าจะมีบางด่านที่จะฟื้นฟูไม่ได้จริงๆแล้ว damage อ่ะเราเน้นไปที่ในส่วนของจินตลาอย่างเดียวเลยนะครับก็คือจินไฟนั่นเองนะครับพร้อมทั้งในส่วนของฮาปุเนี่ยสามารถเพิ่ม Attack ให้ตัวที่เป็น damage หลักของเราได้ด้วยนะครับและยังฟื้นฟูได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวที่ 3 ในเซตของคีน่านั่นเองนะครับผมต่อไปในส่วนของคลิปนะครับในส่วนของคลิปเนี่ยตัวแรกที่เราจะต้องใช้นะครับก็คือเจ้าฮาปุนั่นเองนะครับฮาปุ4ดาวตัวเดิมนะครับตัวนี้อธิบายไปแล้วใช้เหมือนตัวคีน่าเลยนะครับแล้วก็ตัว damage แน่นอนว่าใช้เหมือนเดิมนะครับก็คือตัวจินไฟนั่นเองนะครับตัวนี้นะฮะอันนี้อธิบายไปเรียบร้อยแล้วต่อไปนะครับตัวที่จะมาแทนในตำแหน่งที่คีน่าไม่มีก็คือตัวนี้ฮะโคอี้นะครับหรือว่าพีทไฟนั่นเองตัวนี้เราจะใส่ให้คลิปเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มในส่วนของ skill ที่เป็นอมตะตรงนี้นะฮะ skill อมตะน่าจะเป็น skill ที่2นี่นะก็ทำให้ในทีมนะครับอมตะนะครับจำนวนที่สูงสุดของการอมตะก็คือ8วินาทีด้วยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ skill heal นั่นเองนะครับซึ่งคลิฟเนี่ยเขาจะเป็นแท้งยั่วยุอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำให้จินตลาเราสาด skill ลงมาแล้วก็ทำให้ฮาปุตัดเลือดได้และตัวนี้จะเป็นตัว support นั่นเองที่มาแทนตำแหน่งของคีน่านะครับ ตัวนี้นะฮะอย่าลืมนะฮะตัวที่เขาเรียกว่าพีทไฟหรือโคอี้นั่นเองที่เป็นร่าง awake แล้วนะและอันนี้ก็เป็นในส่วนของคลิฟนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับว่าในส่วนของที่เป็นจินเนี่ยสามารถใช้ Fairy นะครับในการแทนได้ถ้าแบบเพื่อนๆไม่มีตัวละครนะแต่ เราว่าเพื่อนๆต้องมีอยู่แล้ว เพราะอันนี้เป็นคอนเทนต์กลางเกมและไม่ใช่คอนเทนต์ระดับต้นๆนะครับ ซึ่งมันยากหน่อยนะครับ ก็คงจะมีจินตลาสักตัวนะครับ ไว้ขโมยด้วยที่สำคัญนะครับที่แฟรี่ทำไม่ได้นะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของออเบียนะครับออเบียเนี่ยตัวเขาเองจะเป็นตำแหน่งสายเวท damage นะครับ ซึ่ง summon ที่เราต้องการก็ไม่ค่อยต่างอะไรมากนะฮะที่จะแนะนำก็คือแน่นอน 1 หมีเออร์ซ่าตัวเดิมอันนี้อธิบายเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้แทงเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเป็น damage ก็แน่นอนครับจินตลาโผล่เข้ามาเหมือนเดิมนะครับ จินไฟนั่นเองนะครับ และตำแหน่งที่ 3สำหรับออเบียนะครับ เราจะต้องใช้ในส่วนของตัวพีทไฟนั่นเองครับ เป็นตัว support คล้ายๆแบบคลิฟเลยนะครับ สามตัวหลักเนี่ยก็จะมี หมีใช่ไหมมีจินแล้วก็มีโคอี้ที่เป็นพีทนะครับ แล้วทีเนี้ยถามว่าถ้าเจอด่านที่ monster เนี่ยต้องการ heal ย้ำๆ heal ย้ำๆจนเราไม่มีตัดเลือดให้ใช้อะไรนะครับ ก็ง่ายๆครับ ถอดตัวหมีนี่ออกไปนะครับ แล้วก็แทนที่ด้วยตำแหน่งของคอรีนนั่นเอง นะครับคอรีนก็คือสายแท้งเหมือนกันที่เป็นตัดเลือด แต่เพียงแค่เขาไม่มียั่วยุก็อาจจะเล่นยากนิดนึง แต่ว่าคงไม่ยากเกินไปครับ ก็พยายามใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับในการตัด heal แล้วก็ลุมฆ่าให้ตายนะครับ แล้วก็เราใช้ในส่วนของพีทไฟ heal เรื่อยๆอยู่แล้วไม่ต้องกลัวตายนะฮะอ่ะพยายามหาตัวตัด heal มาด้วยในการไต่หอ ประมาณนี้ในตัวการขโมย buff อมตะเนี่ยจินก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้จินไฟค่อนข้างเป็นตัวสำคัญในการไต่หอไฟเลยนะครับ ถ้าขาดจินไฟไปถามว่าตัวละครอะไรจะสามารถลบ buff ได้ธาตุไฟก็แนะนำอยู่ตัวหนึ่งก็เป็นตัวเนี่ยครับกิฟฟอนไฟนั่นเองนะครับ หรือร่างปลุกพลังที่เขาเรียกว่าสเปกตานะครับเขาจะทำการลบ buff นะ1 buff นะครับเป็นเอฟเฟกที่เสริมพลัง แต่ว่ามันจะสุ่มลบละสินะครับ ตรงนี้มันจะยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลา monster ติด buff เนี่ยเขาจะติดเป็นแถวเลย แล้วถ้าสุ่มไม่โดนในส่วนของ buff อมตะนี่คือแย่เลยนะฮะอันนี้ก็จะเล่นยากหน่อย แต่ว่าแนะนำให้เป็นจินอ่ะดีแล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของออเบียนะครับ ก็สลับเอานะครับแท้งที่เป็นหมีกับด่านที่เป็นปัญหาก็ใช้ฮาปุมาแทนละกันนะครับ ได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะไปสาธิตการเล่นชั้นที่เป็นปัญหาให้ดูในส่วนของหอไฟกันครับ ในส่วนของชั้นที่เป็นปัญหาที่ซิกมาคาดว่าเพื่อนๆจะเริ่มติดกันนะครับ ก็คือตั้งแต่ชั้น 40 เป็นต้นไปนะครับ สาธิตให้ดูในชั้น 40 ก่อนซิกมาจะเล่นคีน่านะครับ แล้วก็เอาหมีมาเป็นแท้งนะครับ ติด rune เกี่ยวกับ การแท้งนะครับ เป็น rune ที่ทำให้เลือดเราเยอะ แล้วก็มี def ที่สูงมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของจินตลาเนี่ยซิกมาจะติดให้เป็น damage สุดๆเลยนะครับ เป็นคี100%เลย อันนี้ซิกมาทำมาเล่นๆ แต่มันดัน work ไง จริงๆอ่ะเราทำเป็น attack ล้วนก็ได้นะ แล้วก็ไม่ต้องคีก็ได้ หรือว่าคีสัก 70-80 แล้วก็ attack ล้วนก็ได้นะครับ เลือดไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ พอมีก็ดีเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะฮะทำให้แรงที่สุดเท่าที่จะแรงได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ฮาปุนะฮะ ฮาปุเนี่ยจะติด rune ที่แบบเลือดโคตรเยอะเลยนะครับ จะเป็นแบบ 60,000 กว่าอย่างนี้เลยเนี่ย สังเกตว่าเป็น rune เลือด นะครับไม่ค่อยมีอะไรมากนะเพื่อที่จะเบรกในส่วนของการ heal นั่นเองแต่อย่าลืมนะเราต้องเอาจินตลามาเป็นตัวหลักนะครับในการ control ปลุกจิตนะครับ จินตลาเอามาเป็นตัวหลักแล้วก็เอาหมีแท้งนะครับมาเป็นตัวรองอย่างนี้นะครับให้หมีเขา AI เล่นให้ฮาปุให้ AI เล่นละกันนะครับชั้น 40 เนี่ยจะเริ่มเป็นปัญหาเพราะว่า summon ของเขาจะเริ่ม heal และสิ่งที่ต้องฆ่าก่อนคาดว่าน่าจะเป็นตัวฟิกซี่นั่นเองฟิกซี่เขาชุบอยู่นะครับเดี๋ยวลองฆ่าฟิกซี่ก่อนนะฮะเดี๋ยวเล่นให้ดูนะฮะแนวทางการเล่นก็เหมือนเดิมครับเราจะเอาหมีมาเพื่อรวบใช่ไหมลืม recommend นิดนึงในส่วนของคีน่าเนี่ยใช้อาวุธแสงเนี่ยเขาจะ heal ได้รัว heal ได้ถี่กว่าอาวุธอื่นๆนะแนะนำว่าอาวุธแสงนะครับแล้วลองศึกษาตัวอาวุธดีว่า skill อะไรใช้ทำอะไรนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มตีนี่เราอาจจะแบบ จิ้มหัวฟิกซี่อย่างนี้ก่อนนะฮะเราตีเข้าไปเราให้หมีรวบใช่ไหมพอแบบเขารวบมาปุ๊บเรา skill อย่างนี้แหละสาดเข้าไปให้โดนหลายๆตัวฮะสาดเข้าไป skill หนึ่งรัวๆเลยฮะถ้าเลือดเริ่มลดเราก็เริ่มกด skill ของ คีน่านั่นเองครับอ่ะอันนี้อาจจะโดนดึงสาดเข้าไปอย่างเงี้ยเรียบร้อยหมดแล้วฮะตีเข้าไปอันนี้มันก็ต้องเป็นจินที่แบบว่า อะไรเนี่ยลืมแล้วเป็นจินที่แบบว่ามี damage ส่วนหนึ่งนะเลยให้ติด rune เกี่ยวกับ damage นะเนี่ยเห็นไหมตัวฮาปุจะทำการ break heal ของพลายนะพลายก็จะ heal ไม่ขึ้นเลยเห็นไหมฮะเราก็ตีรัวๆอย่างสบายใจเลยครับนี่อันนี้คือทีมของคีน่าตั้งแต่ด่านที่มีปัญหานั่นเองนะครับก็ง่ายๆครับในส่วนของด่าน 40 เดี๋ยวไปดูชั้นที่เป็นปัญหาอีกชั้นหนึ่งนะครับที่ หลายๆหอหลายๆธาตุเนี่ยจะติดกันหนึ่งในนั้นก็คือชั้น 41 นั่นเองเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ชั้น 41 เนี่ยบอกได้เลยว่าตัวไฮไลท์ก็คือ fairy แสงนั่นเองครับ fairy แสงเนี่ยเขาจะทำการ heal และ barrier และตัวอื่นเขาจะทำการอย่างผีเนี่ยจะทำการติด buff ใช่ไหมผีน้อยแล้วก็ตัวพัดเนี่ยจะทำการ heal นะครับจะทำให้ตัวคีเมล่าตัวนี้เถื่อนมากถามว่าตีรอบข้างทำได้ไหมทำได้แต่ว่ามันยากนะครับตีให้ลูกเขาตายก่อนทำยากมากเพราะอะไรครับเพราะว่าคีเมล่าเขาจะทำการยั่วยุเรากำลังตีลูกใกล้ตายแล้วแบบคีเมล่าเขารวบมาอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นว่าเราไปตีคีเมล่าเฉยเลยนะครับแล้วออกถี่ด้วย skill ของคีเมล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะจัดการคีเมล่าก่อนง่ายๆเดี๋ยวจะเล่นไปพร้อมอธิบายไปในส่วนของชั้น 41 นะครับเดี๋ยวขอ รีแป๊บหนึ่งเวลามันเสียไปเยอะแล้ว ชั้นนี้คาดว่าต้องใช้เวลาแหละ รีรอบหนึ่งนะฮะ วิธีการก็คือเราจะฆ่าคีเมล่าเลยครับโดยการใช้จินขโมย buff เราจะไม่ใช้ skill จินเลยนะครับจนกว่าคีเมล่าจะติด buff อมตะ ก็คือคล้ายๆ buff barrier นะ นี่เราตีมาเลยฮะ ตีไป ตีไป barrier มาแล้วกด skill 2กินปึ้งหาย barrier หายหลบ skill หน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็ตีต่อนะครับ ตีต่อตีต่อรอ barrier คิเมล่าขึ้นนะฮะ barrier คิเมล่าขึ้นเราก็กดขโมยนี่ขึ้นแล้วกดขโมยปึ้งเรียบร้อยเอ้าขึ้นอีกแล้วอันนี้โหลดไม่ทันนะต้องยอมก่อนกดขโมยปึ้งเรียบร้อยฮะตีสดเลยตอนนี้ถ้าเลือดหมีใกล้หมดกด heal ซะหน่อยดู skill ตัวเองด้วยนะฮะ กดขโมย mana ไม่พอฮะเขาติด barrier mana ไม่พอเขาจะ heal เรื่อยๆแล้วต้องรีบขโมยแล้วก็รีบทำ damage นะเนี่ยถ้าเรามองเห็นว่า skill มันสาดลงมาเราก็พยายามหลบด้วยนะครับตีไปนะครับจริงๆฮาปุเขาจะติดในส่วนของการตัด heal นะฮะแต่เหมือนจะโดน buff ทับเข้าไปอ่ะเลยตัด heal ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะแต่ไม่เป็นไรฮะนี่เราจะตีแค่คีเมล่านะพอคีเมล่าเขาหายปุ๊บเดี๋ยวเราจะพาไปตีตัวเด็กๆกันนะฮะกีกี้ทั้งหลายนะฮะยังไม่ติด barrier เลยขอติด barrier อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะขโมยแล้วก็สาด skill ดูด barrier เสร็จแล้วสาด skill หนึ่งลงไป อย่างนี้ฮะตายเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราต้องกำจัดต่อไปก็คือเจ้าตัวนี้ฮะ fairy แสงนั่นเองนี่สาด skill เรียบร้อยตายแล้วนี่มีห้าม heal ด้วยเห็นไหมนี่ยัดเลย damage ยัดเลยครับ ยัดเลยครับหมีรวบไว้ใช่ไหม เสร็จแล้วไม่มี barrier แล้วสาด skill อย่างเดียวตัวสุดท้ายเป็นธาตุน้ำมันจะกำจัดยากหน่อยใช้ skill อะไรก็ได้ฆ่าไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวฮาปุเขาตัดเลือดได้เดี๋ยวก็จะฆ่าได้สบายๆนั่นแหละรอ skill ฮาปุตัดเลือดเสร็จหรือ control ไปที่ฮาปุก็ได้นะครับแล้วก็พยายามกดตัดเลือดบ่อยๆอย่างนี้นะครับปึ้งนะครับบางครั้งไม่ติดเพราะว่าแม่นยำเอฟเฟกต์ไม่พอนะครับกดใหม่ ตึ้งนี่ครับตัดเลือดมันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้อยู่ได้นานเลยนะบางครั้งไม่ติดนี่อาจจะต้องแบบไปใส่ rune แม่นยำเอฟเฟกต์แต่สำหรับซิกมาไม่ต้องหรอกครับเดี๋ยวมันก็ติดเองครับ <laughs> นะตีไปนี่ติดตัดเลือดแล้วมันก็จะฮิวไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับนี่ฮาปุมีประโยชน์มากกดไปตึ้งเนี่ยอาจจะสลับตอนที่เราตีกีกี้นะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเพราะว่าตีกีกี้ไม่ตายอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือไอเดียการเล่นในส่วนของชั้น 41 นั่นเองเดี๋ยวเราจะไปชั้นที่มันมีปัญหาอีกชั้นหนึ่งก็คือชั้น 50 เลยละกันครับ มาถึงชั้น 50 เรียบร้อย อันนี้บอกได้เลยว่าเป็นชั้นเจ้าปัญหาเหมือนกัน เป็นชั้นสุดท้ายในการจบหออัคคีนะครับ เราจะพบเจอกับ Infit Ranger นะครับขบวนการ Infit กี่สีก็ไม่รู้ 4 สีนะฮะ ซึ่งไฮไลท์เลยก็คือ Infit น้ำกับ Infit มืดนะครับ Infit มืดเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าเวลาแบบเขารับ debuff เราเยอะๆเนี่ยเขาจะมี skill ที่แบบปลด debuff ของตัวเองอ่ะยิ่ง debuff เขาเยอะเขาจะปลด debuff แล้วเขาจะกระโดดลงมาตึ้ง HP เขาจะเพิ่มเยอะยิ่ง debuff เยอะ HP เขายิ่งเพิ่มเยอะนะครับในส่วนของที่เป็น Infit น้ำทำไมถึงเป็นไฮไลท์เหรอ Infit น้ำเนี่ยตอนเลือดเขาหมดเนี่ยเขาจะเปิดอมตะซึ่งมันขโมยไม่ได้นะเท่าที่รู้สึกซิกมาเล่นขโมยไม่เคยได้เลยหรือว่าขโมยได้ไม่แน่ใจอันนี้ก็ฝากคอมเมนต์ดีๆนะก็เดี๋ยวถ้าสมมติ Infit น้ำเขาเปิด barrier เนี่ยนะครับเราก็จะไม่สนใจ Infit น้ำเลยจนกว่า Infit น้ำจะ barrier หมดเราถึงจะกลับไปตี นะครับประมาณนั้นลำดับการฆ่านะครับซิกมาให้แนะนำว่าให้ฆ่าไฟหรือแสงก่อนนะครับอันนี้ตามสะดวกเลยอย่าฆ่าไฟหรือแสงเอาให้ตายก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเหลือในส่วนของอินฟิตมืดและอินฟิตไฟนั่นเองนะครับเซต summon ก็เป็นประมาณนี้ประมาณเดิมเลยนะครับเซตเดิมเนี่ยต้องบอกเลยว่าชั้น 1 ถึงชั้น 50 ก็ได้อะเซตที่ซิกมาเล่นในส่วนของหออัคคีนะอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มสาธิตให้ดูนะครับก็เดี๋ยวขอรีเวลาก่อนนะ ซิกมาก็จะวิ่งเข้ามาอาจจะฆ่าในส่วนของแสงก่อนก็ได้แสงเยอะนะฮะก็ไออินฟิตไฟก็แค่ burn ป่ะนะ นี่ตีเลยนะครับก็สาด skill ไป ก็เลือดใกล้จะหมดก็ heal หน่อยนะฮะ ระวังด้วยเรื่องเลือดเนี่ยเราต้องพยายามดู summon ถ้าแบบเราตายก็มีวิธีอยู่ก็หา summon มาชุบหรือถ้าเป็นคีน่าเนี่ยนะครับเราตายแล้วก็เปลี่ยนอาวุธไปเป็นอาวุธมืดเอาไว้ชุบนั่นเองนะครับอุ้ยตอนนี้อินฟิตไฟจะตายแล้ว แล้วก็สาดสีพยายามรวบนะใช้หมีรวบนะครับแล้วก็สาดลงอย่างนี้นะครับ สาดลงอย่างนี้ลงเรื่อยๆเลย เรียบร้อยครับสิ่งที่เราจะทำหลังจากมันเหลือ2ตัวนี่เห็นไหมมันเลือดมันเพิ่มนะครับอย่าเพิ่งไปยุ่งนะฮะเดี๋ยวก่อนขอฮิวก่อนแป๊บนึงนะนี่เราตีอินฟิตน้ำใช่ไหมนี่ตีเลย ตีอินฟิตน้ำก่อนนะครับ ฮิวด้วยนะฮะตีอินฟิตน้ำไปนะครับเดี๋ยวอินฟิตน้ำจะอมตะนะฮะเราหลบ skill อย่าลืมหลบ skill ด้วยนะหลบหน่อยก็ดีนะฮะ เขาโดดมานี่แทบถึงชีวิตได้เลยนะฮะ อินฟิตน้ำตีไปเรื่อยๆครับ ฟิตน้ำตีไปนี่เขาจะใบ้เนี่ยไม่ใช่เขาจะใบ้โทษทีเขาจะอมตะเขาจะ barrier แล้วก็มาตีอินฟิตมืดครับง่ายๆสลับมาตีอินฟิตมืดก่อนนะครับเนี่ยเราลองขโมยอินฟิตน้ำไหม ปึ้งเนี่ยผมขโมยแล้วมันไม่ติดอะครับมันไม่เคยจะติดเลยไม่ใช่ว่าแม่นยำเอฟเฟกต์ต่ำนะ เหมือนขโมยไม่ได้ครับมันเป็น passive ไงนะครับน่าจะขโมยไม่ได้แล้วอ่ะพอ barrier หมดปุ๊บเราฆ่าอินฟิตน้ำก่อนตะกี้เราสู้กับอินฟิตมืดมานะครับอย่าลืมกด ulti เราด้วยนะ เสร็จแล้วที่เหลือก็เป็นอินฟิตมืดแล้วครับนี่ถ้าเราทน damage ไม่ไหวก็หลบ skill หน่อยก็ได้นะฮะนี่เราจะตีเรื่อยๆนะฮะตีไปตีไปนี่นะครับอาจจะแบบเอาฮาปุมาตัดก่อนก็ได้นะครับตัด heal นะฮะ ก็ฮาปุเรากด skill auto ปึ้งเข้าไปนะฮะไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่นะฮะ <laughs> ไม่ค่อยมีแม่นยำเอฟเฟกต์อ่ะอันนี้คือตัด heal เรียบร้อยมาดูว่าเขาจะ heal ได้ปะ ก็ heal ได้เหมือนเดิมครับเหมือนเป็น passive นะ แต่กี้เห็น heal ได้แล้วก็ล้าง buff ฮาปูด้วยอ๋อมันเป็น skill ล้าง buff ไง ล้าง debuff ไอตัว skill ของการ break heal ของฮาปุก็เลยโดนล้างไปด้วยทำให้ไม่มีผลกับอินฟิตที่เป็นธาตุมืดนั่นเองนะครับประมาณนี้นะฮะ นี่แล้วก็ฆ่าเลยนะครับจริงๆมันไม่ได้ยากอะไรหรอกแต่ตอนแรกๆดูยากนะครับประมาณนี้ง่ายปะ ได้ของด้วยเพราะว่าเล่นเลเวล2นะครับเพิ่งกลับมาซ้ำนะครับประมาณนี้เลยนะครับไอเดียในการจบหอ ชั้น 50 อัคคีของคีน่าส่วนในเรื่องของคีฟและออเบียเนี่ยผมได้แนะนำเซตฮีโร่ไปแล้วลองเซตฮีโร่แล้วเอาแนวทางของคีน่าไปลองทำตามดูนะครับเล่นประมาณนี้ขโมย buff ตัด heal เพิ่มเลือดตัวเองแล้วก็ใช้จินตลาในการสาด skill ลงมาหรือใช้ fairy แทนก็ได้แต่ว่าอย่าลืมว่าเราต้องมี1ตัวขโมยในชั้น 41 เพื่อที่จะขโมย buff อมตะของคีเมล่านั่นเองครับเอาละครับเพื่อนๆชมกันเพลินเลยลืมกดไลค์ให้ผมหรือเปล่านะครับถ้าใครลืมกดไลค์ขอหน่อยขอไลค์เลยอยากได้ไลค์เยอะๆนะครับแล้วยังไงมาเจอกันกับหอภาคอื่นละกันหรือว่าเป็นคอนเทนต์ dungeon อื่นๆนะครับจะมาแนะนำจริงๆซิกมาอยากแนะนำในส่วนของ summon ที่เป็นดาวน้อยๆที่หาง่ายๆได้นะไม่อยากแบบไปพาไปหาแบบดาวยากๆเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเราจะลงทุนกับเกมเยอะเกินไปหรือบางคนไม่มีเงินลงทุนก็คือเล่นไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จินตลาเนี่ยซิกมาคิดว่าใครน่าจะหาได้นะเป็นตู้แรกด้วยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมจินตลานู่นนี่นั่นด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงกดไลค์กดติดตามแล้วก็มาถามคำถามเกี่ยวกับไลฟ์ได้ในทุกๆ9โมงของทุกวันนะครับผมว่าสงสัยอะไรตรงไหนในหออาคีเนี่ยคอมเมนต์ถามในใต้โพสต์ได้นะใต้คลิปวิดีโอเนี้ยนะครับถามไว้ได้เดี๋ยวเราจะมาตอบให้ถ้าเราทราบนะครับยังไงฝากกดไลค์เยอะๆสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะไปไต่หออัคคีกัน Let's go.